สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องคันปากฟุตบอลนะครับ วันนี้อาจจะมาแปลกๆนะทุกคน เพราะว่าผมถ่ายในโทรศัพท์นะครับ วันนี้เราจะมา พูดคุยหลังเกมแล้วก็พรีวิวเกมวันนี้กันนะครับ ที่อาร์เซนอลเจอกับแมนยูนะก็ พอดีผมไม่ได้อ่านในคอมนะทุกคนครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะอัดเสียงอะไรอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า เพราะว่าเน็ตในคอมผมอ่ะมันไม่ดีนะครับทุกคนครับก็จำใจต้องเล่นในโทรศัพท์ก่อนนะ ต้องอ่านในโทรศัพท์ก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ฮาแลนด์กันเลยนะครับสามตุงนะเรือยำใหญ่แล้วนะครับฟูแล่ม ห้าหนึ่ง นะครับเอลิงเบลฮาแลนด์นะ ระเบิดฟอร์มถล่มประตูได้อีกครั้งนะครับเมื่อทำแฮตทริกช่วยให้แมนซิตี้เปิดบ้านถล่มฟูแล่มห้าประตูต่อหนึ่งคว้าชัยรวดทุกนัดในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับ เรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับเล่นมาได้สามสิบเอ็ดนาทีนะครับแมนซิตี้นะออกนำ หนึ่งศูนย์ เมื่อมาเตโอโควาซิชไหลเข้าเขตโทษด้านซ้ายให้เอลิงเบลฮาแลนด์ตามไปตวัดหักเข้ากลางถึงอูเลียนฮาวาเลสยิงโล่งๆเข้าประตูไปนะผมบอกเลยนะแมนซิตี้เมื่อวาน โคตรบ้าคลั่งอ่ะคนบ้าคลั่งจริงๆครับถึงแม้ว่า จะโดนตีเสมอก่อนนะครับนาทีที่สามสิบสามนะฟูลแลมตีเสมอจากจังหวะเตะมุมของอันเดสเปเรล่าเปิดมาเสาแรกให้บ๊อบบี้ดีโคโด ดิโคโดวาลีสนะครับยิงไปติดเซฟเอดิซอนก่อนที่ทีมลีมจะซ้ำระยะเผาขนตุงตะข่ายนะครับก็ถึงแม้ว่าจะโดนตีเสมอก่อนแต่แมนซิตี้ยังไงก็เป็นแมนซิตี้นะทุกคนครับไม่ต้องคิดมากนะอันนี้นะก็ โอ้โหช่วงทดเจ็บครึ่งแรกครับนาทีที่สี่สิบห้าบวกห้านะเรือใบนะครับกลับมานำอีกครั้งเป็น สองหนึ่ง นะจากลูกเตะของฟิลโฟเดนเปิดมาให้นาธานอาเก้นะครับโหม่งลงพื้นโดยเหมือนมีมานูเอลอาคันจี้นะเอี้ยวตัวหลบให้ทำให้บอลเข้าประตูไปเลยนะครับก็ ก่อนจบครึ่งแรกก็เนี่ยนะครับมันคือโมเมนตัมสำคัญของทีมใหญ่จริงๆนะถ้าแบบนำก่อน แบบบุกนำสองหนึ่งอ่ะคือแบบกำลังใจแม่งมาจริงนะครับแล้วก็ในครึ่งหลังนะ นาทีที่ห้าสิบแปดนะครับซิตี้นะหนีห่างสามประตูต่อหนึ่งครับเมื่ออันวาเลสตวัดจ่ายบอลเร็วไปชนทีมลีมกลายเป็นเข้าทางให้เอลิงเบลฮาแลนด์เกี่ยวหลุดไปยิงด้วยซ้ายเข้าประตูไปนะครับก็โอ้โหสองลูกแล้วนะฮาแลนด์เปิดมาก็ยิงเลยนะครับโอ้โหมีลุ้นแฮตทริกนะ แล้วก็มานาทีที่เจ็ดสิบนะครับเรือใบครับมาได้จุดโทษครับจากอ่าอิซาดิยอฟไปฟาวใส่อาวาเลสนะครับ ก่อนที่ฮาแลนด์อีกแล้วนะครับจะสังหารเข้าไปไม่พลาดส่งสกอร์เป็นสี่ต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห โคตรบ้าคลั่งจริงนะเมื่อคืนถ้าใครเป็นแฟนเรือใบแต่ผมยอมรับนะว่าเมื่อคืนผมไม่ได้ดูแมนซิตี้นะครับคือผมดูเชลซีนั่นเองนะครับก็ มันเตะมันมันเตะเวลาใกล้เคียงกันนะครับก็เลยดูเชลซีนะครับผมเป็นแฟนเชลซีนะทุกคนเออ แล้วมาทีมาแล้วมานาทีที่เจ็ดสิบนะครับ เอ้ยไม่แค่นั้นนะครับนาทีที่เก้าสิบบวกห้านะทุกคนขอไปนะครับเจ้าบ้านมาตอกฝาโลงเมื่อเซคิโอโกเมสนะครับเลี้ยงล้อฝั่งซ้ายไปสุดเส้นหลังแล้วปาดกับไม้ฮาแลนด์ตวัดด้วยซ้ายโอ้โหลูกนี้สวยจริงๆนะเป็นแฮตทริกของเขาในเกมนี้เลยนะครับก็โอ้โหจบเกมนะแมนซิตี้เปิดบ้านถล่มฟูแล่ม ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับทุกคนครับโอ้โห ก็ เป็นเรื่องธรรมดาครับคือผม โอ้โหไม่อยากจะพูดความสุดของฮาแลนด์เมื่อไหร่โอ้โหแบบไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูดถึงความสุดของฮาแลนด์เท่าไหร่นะครับเออก็ เรียบร้อยนะครับแฮตทริกนะเกมนี้ก็โอ้โหตามสภาพนะครับตามเกรดนะครับทุกคนครับสำหรับเอริงบาวฮาแลนด์นะครับ มาที่สเปอร์กันบ้างนะครับซอนนะแฮตทริกไก่ บุกอัดเบอร์ลี่ห้าประตูต่อสองนะครับเห็นไหมแฮตทริกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมค่อยพูดทีมของผมทีหลังนะทุกคนครับสเปอร์นะครับยังคงโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงต่อเนื่องเมื่อบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ห้าประตูต่อสองโดยที่ซอนได้รับหอกตัวเป้าทำแฮตทริกได้ด้วยนะ เริ่มเกมมานะครับเพียงสี่นาทีนะกลายเป็นเบอร์ลี่ที่ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อลูก้าโคเลโอโซนะครับโคเลโอโชนะครับขออภัยนะครับกระชากเข้าเขตโทษฝั่งซ้ายแล้วปาดมาให้ไลท์ฟอสเตอร์ตวัดยิงตามน้ำด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูไปนะครับ แต่มานาทีที่สิบหกนะครับสเปอร์ก็ตามตีเสมอจนได้นะหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากบอลโยนยาวขึ้นหน้าให้ซอนฮึงมินนะเกี่ยวลงแล้วเลี้ยงไปจ่ายให้อ่ามานอโซโลมอนก่อนที่โซโลมอนนะครับจะดึงจาจังหวะแล้วจ่ายให้ซอนแล้วซอนนะครับก็ชิปข้ามหัวเจมส์แท็บฟอร์ดตุงตะข่ายนะครับลูกนี้นะก็เป็นลูกที่นิ่งมากๆนะครับสำหรับซอนฮึงมินผมดูไฮไลท์อยู่นะครับเออนิ่งจริงนะครับลูกนี้มันก็ตามเกมของเขาอยู่แล้วป่ะซอนเขาเป็นนักเตะระดับเอสอยู่แล้วนะครับของสเปอร์นะ ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะครับกลายเป็นไก่นะมาแซงนำสองประตูต่อหนึ่งโอ้โหเหมือนเหมือนแมนซีนะเมื่อคืนนะเมื่อบอลที่แนวรับเบอร์ลี่นะครับสกัดออกมาไม่ขาดคริสเตียโนเมโลได้ตะบันสวนด้วยขวาตรงหน้าเขตโทษเข้าประตูนะครับก็สองประตูต่อหนึ่งถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีนะครับเพราะว่าได้บุกนำในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับทุกคนครับพอมาในครึ่งหลังนะครับนาทีที่ห้าสิบสี่นะครับสเปอร์นะครับหนีห่างสามประตูต่อหนึ่งเมื่อแนวรับเบอร์ลี่นะครับไปพลาดเสียของให้อูโดกี้ดิสตินี่ไปฉกมาแล้วไหลให้เจมส์แมดิสันแต่งก่อนจะตะบันด้วยขวาหน้าเขตโทษตุงตะข่ายนะครับก็ นำห่างสามประตูต่อหนึ่งนะครับ พอมานาทีที่หกสิบสามครับทีมเยือนนะขยับเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับจากจังหวะที่มานอโซโลมอนกระชากมาทางซ้ายแล้วปาดเข้ามากลางเขตโทษให้ซอนวางเท้ายิงประตูเข้าไปนะครับผมบอกเลยนะเกมนี้โซโลมอนก็เล่นดีเหมือนกันนะครับ ไม่แค่นั้นนะครับนาทีที่หกสิบหกนะครับสกอร์เปลี่ยนเป็นห้าประตูต่อหนึ่งนะครับเปโดรปอโลนะครับได้บอลตรงกลางสนามฝั่งขวาแล้วจ่ายทะลุช่องขึ้นหน้าให้ซอนโฉบหลุดเดี่ยวไปเตะ แตะแล้วยิง ด้วยซ้ายตุงตะข่ายเป็นแฮตทริกเจ้าตัวในเกมนี้นะครับก็สามลูกเข้าไปนะครับซอนเหมือนเอเอลิมอลฮาร์เลนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับไม่แค่นั้นนะครับช่วงนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่นะครับเจ้าว่านมาได้ประตูปลอบใจไล่มาสองประตูต่อห้านะครับจากจังหวะทำชิ่งของจอร์จคันเลนะครับจ่ายให้จอร์จบาวฮิลนะแตะหลุดเข้าเขตโทษไปยิงด้วยซ้ายตุงตะข่ายนะครับจบเกมนะสเปอร์บุกชนะเบอร์ลี่ห้าประตูต่อสองครับถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะสเปอร์กับแมนซิตี้นะครับมาทีม ที่ผมไม่อยากพูดเท่าไหร่ดีกว่านะครับก็เป็นทีมที่ผมดูเองทีมที่ผมเชียร์นะครับเชลซีนะอย่างจืดนะครับ โดนฟอเรสต์บุกนำคาลังหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เชลซีนะเสียหน้าอย่างมากนะครับเมื่อโดนฟอเรสต์บุกเอาชนะถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของแอนโทนีเอเลนกานะครับ เกมในช่วงแรกนะครับก็เชลซีนะได้ครองบอลมากกว่าก็จริงนะแต่ก็แทบหาจังหวะไม่ได้เลยจริงๆนะครับโดยเป็นฟอเรสนะครับเสีย อีกทีสวนกลับมาได้หน้าหวาดเสียวอย่างมากนะก็คือแบบพอเชลซีครองบอลกันอยู่แล้วทำเสียบอลอย่างเงี้ยกาลาเกอร์อะไรแบบเนี้ยไคเซโดแบบเนี้ยเสียบอล โอ้โหโดนสวนกลับมาเสียวมากๆนะครับและมีลุ้นจากอ่าไตโวอาโวนิยี่นะครับแต่บอลก็ไม่ตรงกรอบนะลูกนั้นก็น่าเสียวเหมือนกันนะครับเออ เชลซีนะครับก็มีลุ้นบางครั้งครับจากเอนโซนะครับรวมถึงลาฮิมเซอร์ลิงแต่ก็ไม่ใช่ว่าน่ากลัวอะไรมากมายจบครึ่งแรกก็เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับหื่นจับจริงๆนะเกมนี้นะครับเชลซีครองบอลมากกว่านะครึ่งแรกแต่ผมว่ามันทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเออดูแล้วแม่งหงุดหงิดจริงๆนะอันนี้ผมขอโทษทุกคนนะครับที่ผมบ่นนะผมเป็นแฟนอ่าเชลซีนะครับผมขอบ่นหน่อยนะเกมนี้นะครับ ครึ่งหลังนะครับมานาทีแป๊บเดียวนะนาทีที่สี่สิบแปดนะครับกลับเป็นฟอเรสที่มาช็อกแฟนเจ้าถิ่นถึงสนามเมื่อมอยเซสกาเซโดไปพลาดจับจังหวะบอลลั่นเท้าเลยโดนผู้เล่นทีมเยือนแซะไปแย่งทำให้ลูกไปถึงไตโวอโวนิยี่นะครับลากจี้ขึ้นมาแล้วจ่ายให้แอนโทนีอีลังกาแต่ต่อไปยิงด้วยขวาในเขตโทษผ่านโรเบิร์ตซานเชสตรงตะข่ายลูกเนี้ย คือผมจะบอกให้เว้ยดีซาซี่นะครับจ่ายบอลให้ ทางด้านของ มอยเซสกาเซโดแล้วมอยเซสกาเซโดเนี่ยไปจับผ้าทุกคน คือแบบไปจับโอ้โห first touch ไม่ดีอะไรแบบเนี้ยคือแบบ โอ้มัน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 ผิดตั้งแต่อ่าไกเซโดนะครับลูกนี้นะแล้วก็หลุดไปแล้วลูกเนี้ยอีลังกายิงไปผมมองว่าเล่นเล่นทางก็จริงนะเว้ยแต่ว่าถ้าเป็นประตูเกรด เอสอ่ะมันจะห้าสิบห้าสิบแต่ถ้าเป็นประตูแบบทั่วไปนะครับผมว่าสามสิบเจ็ดสิบนะลูกนี้ก็ ยิงเข้าไปมุมนะแต่ว่าไม่ได้แรงอะไรเลยผมมองว่าทำไมโรเบิร์ตซานเชสปฏิกิริยาแบบช้าจริงวะ เออลูกนี้โอ้โหโรเบิร์ตซานเชสช้าจริงนะครับปฏิกิริยาผมแม่งโอ้โหดูยังเครียดเลยนะครับก็ โดนเข้าไปนะทุกคนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเชลซีนะเหมือนจะพยายามบุกนะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ นาทีที่หกสิบสองนะมีการเปลี่ยนโคพาเมอร์ลงมาด้วยนะครับทุกคนตัวลูกคนใหม่ที่เพิ่งซื้อมาจากแมนซิตี้เมื่อวันศุกร์นะครับแทนคอนนองกาลาเกอร์นะครับเกมนี้กาลาเกอร์แม่งแย่จริงนะครับเออผมมองว่า ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะมีแต่แบบขยันแล้วก็ไล่บอลแล้วก็เกมรุกก็จ่ายเสียบ้างอะไรบ้างนะครับจ่ายให้เพื่อนก็หลายจังหวะนะครับกาลาเกอร์นะไม่โหดเลยนะจังหวะนี้นะครับแล้วก็เอาไปยืนคู่กับกาเซโดอ่ะแทนที่เอนโซนะครับจะเป็นเบอร์แปดให้เอนโซไปยืน เอ่อเกมรุกนะครับ ซี เอ็ม แต่ว่าผมว่ามันเสียของนิดนึงเอนโซมันเป็นตัวที่แบบอยู่ในแนวลึกก็คือแบบเป็นกลางรับแต่ว่าเป็นคนจ่ายบอลได้ดีเป็นคนแบบ ออกบอลนั่นเองนะครับแล้วแล้วเอาแบบ ขออภัยนะครับทุกคนที่พูดติดขัดนะแล้วเอาแบบกาลาเกอร์ไปคู่กับกาเซโดเนี่ย ผมมองว่าจังหวะที่แบบมันสกรีนบอลอ่ะคือมันพลาดไปนิดนึงนะครับเออ นาทีที่แปดสิบสามครับเชลซีน่าตีเสมอเหลือเกินครับเมื่อราฮิมสเตอร์ลิงนะลากมาสุดเส้นฝั่งขวาในเขตโทษแล้วปาดเข้ากลางไปฉลับเล็กน้อยบอลมาตั้งให้นิโคลาแจ็กสันได้จิ้มโล่งๆหน้าปากประตูว่างๆ ข้ามคานสุดเหลือเชื่อโอ้โหจังหวะนี้ใครเป็นแฟนเชลซีแล้วได้ดูนะครับ โอ้แจ็คสันแม่งคือจังหวะทองอ่ะเข้าใจคำว่าทองมันกำลังมาอ่าหลุดมาหาเราเลยไหมแล้วคือเราแบบคว้ามันไม่ได้อ่ะ แล้วถ้าคว้ามันไม่ได้ผลตอบมาเป็นยังไงคือมันไม่มีโอกาส เพราะว่าทางด้านของฟอเรสเขาก็รับลึกนะครับมีเปลี่ยนเอาตัวรับขึ้นมานะครับเอาตัวรุกออกไปนะรับลึกเจ็ดคนอะไรแบบเนี้ย โอ้โหในกรอบเขตโทษมีแต่ฟอเรสสิบคนนะครับ โอ้ผมแบบจังหวะทองคือมันทำไม่ได้วะดูอย่างฮาแลนด์นะแฮตทริกซอนแฮตทริกแล้ว ฝั่งเราเป็นไร โอ้ทีมอื่นทีมใหญ่เขายิงกันยิงกันนะครับอันนี้ผมขอบอกหนึ่งครับบ่นเลยนะทุกคน คือแบบโอ้ท้อนะครับนาทีที่แปดสิบหกนะครับเป็นโอกาสทองของเชลซีนะครับเมื่อเอนโซเฟร์นันเดสเล่นฟรีคิกลูกสุดไหลให้เตียโกซิวาแตะเข้าเขตโทษด้านขวา แล้วยิงมุมแคบแต่มุมมุมแคบนะครับทุกคนขออภัยนะแต่แมตต์เทอร์เนอร์ยิงปิดมุมดีเซฟออกหลังไปได้นะครับก็ ผมว่าลูกนี้ก็ไอเดียดีนะเออเตียโกซิวายิงดีแล้วนะครับจับบอลแรกก็ดีนะแต่ว่าโอ้โหปิดมุมได้ดีนะครับ ช่วงเวลาที่เหลือนะครับเชลซีก็ยังเอาคืนไม่ได้จบเกมนะเสียฟอร์มสุดขีดแพ้ฟอเรสต์คาบ้านศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับทุกคนครับ ผมแบบโอ้ คือแบบท้อเหมือนกันนะครับทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พรีวิวนะครับพรีเมียร์ลีกนะอาร์เซนอลพบแมนยูแล้วกันนะครับเออผลอ่า อ่าผลเมื่อคืนนี้คือไม่ต้องคิดนะครับทุกคนครับ อาร์เซนอลนะครับผลงานห้านัดหลังสุดนะครับก็ เสมอฟูลแลม สองสอง ชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ ชนะฟอเรสต์ สองหนึ่ง อ่าเสมอแมนซีหนึ่งหนึ่ง เสมอโมนาโก หนึ่งหนึ่ง นะครับ สภาพทีมของอาร์เซนอลนะครับมิเกลเตต้านะครับเกมล่าสุดสะดุดเปิดบ้านเสมอฟูลแลม สองสอง เกมนี้จะได้กาเบรียลเจซุสกลับมาเป็นตัวเลือกทำให้ไคฮาแวร์ตรวมถึงเอ็ดดี้เอ็นเคเทียที่น็อกมาจากเกมล่าสุดคงได้สตาร์ทที่ข้างสนามก่อน แบ็กซ้ายนะครับมีตัวเลือกเพิ่มเมื่อทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับกลับมาจากการแบนขณะที่อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกหายเจ็บน่องสมบูรณ์แล้วแต่ยูเนียนทิมเบอร์แข้งใหม่และโมฮัมเหม็ดเอนดีนี่ยังเจ็บยาวทางด้านของกาเบรียลเจซุสเอ้ยไม่ใช่ครับขออภัยกาเบรียลมากันเยสนะครับจะคืนทีมสตาร์ทในเกมรับเช่นกันนะครับส่วน เกมตรงกลางนะครับดีแคนไลท์กับโทมัสปาเตจะประสานงานกับมาร์ตินโอเดกาและบุคโยซาก้าเป็นทีเด็ดนะ คาดการณ์นะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับอาร์เซนอลนะน่าจะมาในระบบแผน สี่ สาม สาม นะครับ อารอนแรมเดลเบนไวท์วิลเลียมชาลิบากาเบรียลมาคันเยสอาอเล็กซานโดซินเชนโกมาร์ตินโอเดกาดีแคนไลท์โทมัสปาเตบุคโยซาก้ากาเบรียลเชซุสกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับก็ คาดการณ์ประมาณนี้นะครับส่วนมาทางด้านของแมนยูกันบ้างครับผลงานห้านัดหลังสุดนะครับ ชนะฟอเรสต์ สามสอง แพ้สเปอร์ ศูนย์สอง ชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ เสมออ่าแอตเลติกบินเบา หนึ่งหนึ่ง ชนะล้อง สามประตูต่อหนึ่งนะครับ สภาพทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดง เกมล่าสุดนะครับพลิกกลับมาชนะฟอเรสต์แบบหืดจับนะสามประตูต่อสองเกมนี้ยังคงไม่มีลุคชอเจ็บกล้ามเนื้อไทเลอร์มาเลเซียกล้ามเนื้อเหมือนกันครับเมสันเมาส์ก็เจ็บต้นขา อ่าคอบบี้ไมนูเจ็บข้อเท้าครับอามัด ดียันโลนะครับเจ็บเข่าและทอมฮิลตันนะครับก็เจ็บน่องนะส่วนรัสมุสฮอยลุนกองหน้าตัวใหม่กลับมาซ้อมได้สมบูรณ์นะพร้อมประเดิมเกมแรกส่วนดีนเฮนสันครับย้ายไปเฝ้าเสาให้คริสตัลพาเลซแล้วแต่ได้อันไลบายินบายินเดียมือกลางคนใหม่มาจากเฟเนบาเช่นะครับ ทางด้านของเซคิโอเลกิรอนก็เพิ่งยืมมาจากสเปอร์นะลุ้นสตาร์ททางซ้ายเช่นกันนะครับส่วนด้านโซฟิยานอาราบัตอีกหนึ่งแข้งใหม่ทีมที่ยืมมาจากซีออนครับคงจะเร็วเกินไปกับการสตาร์ทในเกมนี้นะครับ คาดการแผนแมนยูนะครับน่าจะมาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับอองเดโอนาน่าเดียโกดาโลวิกเตอร์ลินเดเลฟลิซันโดมาติเนสเซคิโอเลกิลอนคาเซมิโลคริสเตียนอิริกเซนอันโตนีบูโน่เฟรนันเดสมาคาเลสฟอร์ดลาสมุทฮอยลุนนะครับ ผมว่าความเป็นไปได้ ความน่าจะเป็นของเกมนะส่วนตัวผมที่ผมคิดนะครับก็เกมที่แล้วนะอาร์เซนอล ไม่สามารถเก็บ clean sheet ในบ้านของตัวเองได้นะครับซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นการแก้ตัวให้กับแฟนบอลของตัวเองอีกทั้งนะครับแมนยูก็มาเยือนแบบกำลังมีปัญหาในแนวรับนะครับบวกกับภาพภาพรวมเกมที่ผ่านมานะครับในรายละเอียดของความสมดุลในทีมยังขาดขาดเกินเกินนะนัดนี้หากลูกทีมของ มิเกลอาร์เตต้านะครับเปิดสกอร์ได้เร็วจะมีสิทธิ์จบเกมปืนใหญ่มีโอกาสยิงสกอร์ขาดได้เช่นกันนะครับสกอร์ที่คาดนะอาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ นะครับก็ เกร็ดที่น่าสนใจก่อนเกมนะครับสถิติพบกันเจ็ดสิบเอ็ดนัดในพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลชนะสิบเก้านัดแมนยูชนะสามสิบสองนัดเสมอกันยี่สิบนัดนะครับ อาร์เซนอลนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งจากเกมห้านัดลีกเหย้าหลังสุดที่พบกับแมนยูนะ รวมถึงสองเกมหลัง สุดเช่นกันนะครับเกมนี้นะครับหากคว้าชัยนะเดอะกันเนอร์จะชนะสามนัดติดเกมลีกในบ้านติดต่อกันเหนือปีศาจแดง ข้างหลังเคยทำในช่วงระหว่างปีหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับถึงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะ ส่วนแมนยูนะครับแพ้ห้านัดจากเก้านัดล่าสุด ที่พบอาร์เซนอลนะครับชนะสองเสมอสองครับ แมนยูนะชนะหกจากเจ็ดเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลแพ้แค่สองนัดจากยี่สิบสี่เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับชนะสิบสี่เสมอสี่นะครับ อาร์เซนอลนะยิงได้สามประตูในสี่เกมหลังสุดที่พบกันนะครับทั้งคู่นะ บูคาโยซาก้านะครับจะกลายเป็นผู้เล่นอาร์เซนอลคนแรกที่ทำประตูในการลงสนามพรีเมียร์ลีกสี่นัดติดต่อกัน ในเกมพบแมนยูหากยิงประตูได้ในเกมนี้นะครับส่วนทางด้านของ แรชฟอร์ดนะครับจะมีส่วนร่วมโดยตรงสี่ประตูจากห้าประตูในลีกของแมนยูที่เจอกับเดอะกันเนอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับเกมนี้มันแน่ๆนะครับบิ๊กแมตช์นะครับก็สวัสดีนะครับขันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายขออภัยนะครับวันนี้ไม่ได้ลงในคอมนะทุกคน